สองพันยี่สิบหก Jaecoo เจ แปด ไม่ใช่เพียงแค่รถ SUV ธรรมดาแต่มันคือผลงานแห่งวิศวกรรมยุคใหม่ที่ผสานการออกแบบที่ล้ำสมัย เทคโนโลยีอัจฉริยะและนิยามใหม่ของความหรูหราในระดับกลาง ในตลาดที่เต็มไปด้วยการแข่งขันอันดุเดือด Jaecoo ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำผ่าน เจ แปด ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาไม่เพียงแค่เดินตามรอยเท้าแบรนด์ยักษ์ใหญ่ แต่พร้อมที่จะสร้างเส้นทางของตนเองอย่างมั่นคง และในวันนี้ที่ FH Auto Review เราจะพาคุณไปรู้จักรถคันนี้ในทุกรายละเอียด เมื่อมองครั้งแรก Jaecoo เจ แปด สื่อถึงความหรูหราทันทีเส้นสายเฉียบคมฝากระโปรงหน้าที่ดูทรงพลังและกระจังหน้าแบบตาข่ายเพชรขนาดใหญ่ เสริมด้วยไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่เรียวยาวและเชื่อมเข้ากับแนวตัวรถอย่างลงตัว เส้นไฟ ดี อาร์ แอล ให้ความรู้สึกดุดันทันสมัยในขณะที่ฝากระโปรงหน้าที่ปั้นเส้นอย่างมีมิติแสดงให้เห็นถึงพลังที่ซ่อนอยู่ด้านใน ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบมาอย่างประณีตเพื่อให้ทั้งความงามและประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ด้านข้างของ เจ แปด ยังคงความสปอร์ตและหรูหราด้วยแนวเส้นคาดที่ชัดเจนและซุ้มล้อที่เด่นชัด ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วที่ออกแบบมาอย่างเฉียบคมช่วยเสริมความแข็งแกร่ง ขณะที่หลังคาลอยและคิ้วโครเมียมให้ลุคที่ทันสมัย มือจับประตูแบบ pop-out ที่ซ่อนอยู่และเปิดอัตโนมัติเมื่อเข้าใกล้ แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในรายละเอียดที่เหนือระดับ ราวหลังคาถูกออกแบบให้เรียบเนียนไม่รบกวนเส้นสายหลัก ด้านท้ายของ Jaecoo เจ แปด ก็ไม่แพ้ด้านหน้าเส้นไฟเลดแนวยาวเชื่อมกันจากซ้ายจรดขวาให้ความรู้สึกกว้างและล้ำสมัย สเก็ตด้านล่างมีแผ่นกันกระแทกอลูมิเนียมพร้อมปลายท่อไอเสียคู่ที่เพิ่มความดุดัน ประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าและสั่งงานด้วยท่าทาง ให้ทั้งความสะดวกและความหรูหรา ภาพรวมภายนอกของ เจ แปด ชัดเจนว่าเป็น SUV ที่เข้าใจความหรูหราแบบใหม่และสามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคระดับพรีเมียมได้อย่างลงตัว เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารความรู้สึกแรกคือความประณีตที่ผสานกับเทคโนโลยีได้อย่างกลมกลืน วัสดุแบบ soft touch ถูกใช้ในจุดต่างๆ อย่างคอนโซลหน้าแผงประตูและคอนโซลกลางเพิ่มด้วยลายไม้แท้อลูมิเนียมขัดเงาและไฟ ambient ที่เลือกเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ เบาะนั่งหุ้มหนังนาป้าเกรดพรีเมียมพร้อมลายเย็บลวดลายหรูหรา มีฟังก์ชันระบายอากาศและนวดในเบาะคู่หน้า ขณะที่เบาะหลังสามารถปรับเอนได้และเลื่อนหน้าหลังได้ เพื่อเพิ่มพื้นที่และความสบาย ตรงกลางแดชบอร์ดติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ถึง สิบห้าจุดหก นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการใช้งานลื่นไหลและออกแบบ ยู ไอ ได้อย่างชาญฉลาดเสริมด้วยจอแสดงผลผู้ขับขี่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วและ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นกระจกหน้า เทคโนโลยีทั้งหมดถูกรวมเข้ากับประสบการณ์การขับขี่โดยไม่รู้สึกยุ่งยากหรือซับซ้อน ด้านการเชื่อมต่อ เจ แปด รองรับเครือข่าย ห้าจี อัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ และควบคุมผ่านแอปมือถือได้เช่นสั่งสตาร์ทรถเปิดแอร์หรือตรวจสอบตำแหน่งรถลำโพงโซนี่แบบรอบทิศทาง สิบสี่ ตัวให้เสียงชัดใสมีมิติทุกย่านเสียงระบบสั่งการด้วยเสียงแบบ เอ ไอ รองรับการพูดตามธรรมชาติเช่นสั่งเปิดกระจกหรือปรับอุณหภูมิห้องโดยสาร สะท้อนว่า Jaecoo ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ทางด้านสมรรถนะ เจ แปด ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบชาร์จ ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดให้พละกำลัง สองร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร เร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาไม่ถึง แปด วินาทีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบอัตโนมัติสามารถกระจายแรงบิดไปยังแต่ละล้อได้ตามสภาพถนน ทำให้ขับได้มั่นใจทั้งในเมืองและนอกเมือง อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดห้า กิโลเมตร ลิตรซึ่งถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถในระดับนี้ ระบบขับขี่มีให้เลือกหลายโหมดได้แก่ Comfort Sport Eco และ Snow ปรับการตอบสนองของคันเร่งพวงมาลัยและเกียร์ตามสภาพการขับขี่ช่วงล่างแบบ multi-link ด้านหลังพร้อมระบบกันสะเทือนปรับอัตโนมัติ ช่วยให้รถนิ่งแต่ยังคงความนุ่มนวล เสียงลมและเสียงจากพื้นถนนแทบไม่เล็ดลอดเข้ามาในห้องโดยสารเลย ในเรื่องความปลอดภัย เจ แปด ติดตั้งระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเต็มรูปแบบ ทั้ง Cruise Control แบบแปรผันพร้อม Stop and Go ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และกล้องรอบคันแบบ สาม มิติพร้อม render ภาพเสมือนจริงระบบทุกอย่างทำงานอย่างแม่นยำ และเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ได้อย่างแท้จริง พื้นที่เก็บสัมภาระของ เจ แปด กว้างถึง ห้าร้อยหกสิบ ลิตร และเมื่อพับเบาะหลังจะขยายเป็นกว่า หนึ่งพันสามร้อย ลิตร มีพื้นที่ราบเรียบโหลดของสะดวก จุดวางของต่างๆภายในห้องโดยสารออกแบบมาอย่างชาญฉลาด เช่นกล่องเก็บของแบบเย็นช่องวางขวดน้ำ ยู เอส บี ซี สำหรับผู้โดยสารตอนหลังและม่านกันแดดที่หน้าต่างหลังระบบปรับอากาศแยกอุณหภูมิ สาม โซนทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกสบาย อินเทอร์เฟซภายในรถผสมผสานปุ่มแบบสัมผัสกับปุ่มกดทางกายภาพอย่างลงตัว ยู ไอ ของระบบหน้าจอใช้ง่ายและตอบสนองเร็ว ภายในห้องโดยสารยังมีเครื่องกระจายกลิ่นหอมอัตโนมัติพร้อมกลิ่นให้เลือกอีกด้วย พร้อมแท่นชาร์จไร้สายช่อง ยู เอส บี หอลายจุดและระบบ digital key ที่ใช้โทรศัพท์มือถือแทนกุญแจได้ บนท้องถนน เจ แปด ให้ความรู้สึกมั่นคงพวงมาลัยแม่นยำน้ำหนักพอดีช่วงล่าง ปรับจูนมาอย่างลงตัวขับนุ่มนวลในเมือง และยังเกาะถนนดีเมื่อเข้าโค้งการควบคุมตัวถังดีเยี่ยมไม่โคลงแม้ในความเร็วสูงระบบเบรกทำงานไวและตอบสนองแม่นยำ ให้ความมั่นใจเมื่อหยุดรถกระทันหัน แม้ว่า เจ แปด จะไม่ได้ออกแบบมาเป็นรถสปอร์ตแต่การตอบสนองของเครื่องยนต์และเกียร์นั้นก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกสนุกสนานได้ และที่สำคัญมันทำให้การขับขี่ในชีวิตประจำวันทั้งสะดวกสบายและหรูหราอย่างที่คาดหวังจากรถระดับพรีเมียม ประสบการณ์การเป็นเจ้าของ เจ แปด ยังได้รับการสนับสนุนด้วยการรับประกันที่ครอบคลุม บริการช่วยเหลือฉุกเฉินและระบบออนไลน์ที่ช่วยให้เจ้าของสามารถจองเข้าศูนย์ บริหารการบำรุงรักษาและเรียนรู้วิธีใช้งานผ่านแอปมือถือได้ด้วยตัวเอง Jaecoo ตั้งใจจะทำให้ทุกการใช้รถเป็นเรื่องที่ง่ายและทันสมัย โดยสรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Jaecoo เจ แปด คือรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมที่มีทุกอย่างครบครัน ตั้งแต่การออกแบบอันงดงามห้องโดยสารหรูหราสมรรถนะยอดเยี่ยมไปจนถึงเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สำคัญราคายังน่าสนใจมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดระดับเดียวกัน นี่คือรถที่สะท้อนความกล้าของแบรนด์และความใส่ใจในรายละเอียดทุกจุดอย่างแท้จริง หากคุณชื่นชอบการรีวิวที่ลงลึกและเน้นประสบการณ์จริงแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา FH Auto Review เพื่ออัปเดตเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวเปรียบเทียบและเรื่องราวเกี่ยวกับโลกยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด การสนับสนุนของคุณคือแรงผลักดันสำคัญให้เราสร้างสรรค์คอนเทนต์คุณภาพต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้